อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
กินผักอะไรแล้วฉลาดอ่ะมึงกินอันนั้นเยอะ
ตลาดกลับมาเปิดนะครับ
มึงไปเล่นแมวใครเขาอะ
มีเอลสามสี่ไหมครับเดินตลาดคิดได้ไงไม่พออยู่แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาตลาดอินดี้มาร์เก็ตนะฮะแถวโชคชัยสี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างก่อนจะเข้าไปมี challenge ใช้เงินห้าร้อยบาทซื้อของข้างในนี้ครับ โอเคไป
ไป
ห้ามเกินห้าร้อยนะไปเลย วันนี้วันแรกที่ตลาดกลับมาเปิดนะครับ
เฮ้ยมึงไปเล่นแมวใครเขาอะ
ไม่รู้แต่แมวที่บ้านกูไม่ชอบแน่
มึงอย่าเขา อย่าขโมยนะ นี่เอาจริง
เฮ้ยนี่ไงกางเกง มีเอลสามสี่ไหมครับ
มึงต้องสามหกเลยเหมียว
ขอใส่แล้วดูหน่อยวัดเอวหน่อยได้ไหมครับ ดูมันใหญ่ไปอ่ะ สามหก
น่ะกูบอกแล้วสามหก
สามหกโอเคครับ เปิดวันแรกตั้งแต่เช้านี่คนเพิ่งจะมาเยอะช่วงดึกๆใช่ไหม
เปิด จริงๆเขาเปิดตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไป
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่
บ่ายสามมาไม่เจอนะ ไม่เจอไม่เจอไม่มาร้านนี้นะ ไม่เจอนะ
เออไม่เจอใช่ไหมบ่ายสองบ่ายสาม
ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลย
ทุ่มหนึ่งตั้งร้านไม่เสร็จแต่เขาสั่งให้ปิด
ก็ต้องปิด ก็ต้องปิดอ่ะพี่
สองทุ่ม โอ้โห
ไม่ตอนนี้ปิดสี่ทุ่มแล้วค่ะ
อ๋อเปิด
จะปิดประมาณสามทุ่มครึ่ง
ร้านปิดสามทุ่มครึ่งเปิดทุ่มหนึ่ง โอเคครับ
อยากเล่นแต่มาไวกว่านี้ก็ได้นะเผื่อวันไหนหนูมาไวแล้วลูกค้าเข้ามาทุ่มหนึ่งแล้วไม่ได้เปิดปิดนะ
ได้ โอเคจ้าโอเคเสื้อสวยครับร้านนี้
ได้แล้วเสื้อกางเกง
เสื้อกางเกงโมเฮีย
ตอนนี้กูหิวแล้ว
มึงเชื่อไหมสองอย่างสี่ร้อยห้าสิบ
เออ
สองอย่างสี่ร้อยห้าสิบอีกห้าสิบบาทกูไปกินข้าว
นั่นแหละ
กินคนเดียวด้วย
อ่ะแล้วให้เบิร์อีกห้าร้อยอ่ะ
ให้เบิกอีกห้าร้อยเหรอ
อ่ะ ให้เบิร์อีกห้าร้อย
คือกูกินคนเดียวไงเรื่องของเรื่อง
แล้วเบิร์อีกห้าร้อยไงของกินเยอะอ่ะกูเห็นของกินเยอะให้เบิร์ห้าร้อย
ได้แบบห้าร้อย
สรุปเป็นพันนึงนะ
พันหนึ่ง พันหนึ่งได้ได้ได้
อ่ะ โอเคเฮ้ยแต่กูมีร้านแนะนำเว้ย
ร้านไหน
นี่นี่ขนมจีนร้านนี้
ทำไมให้งบมาอีกห้าร้อยแต่ ช่วยกันใช้กับมึงกับกูอะ
อ้าวมึงก็ต้องเลี้ยงกูกูถือกล้องกูหนัก
โอ้โหต่อยเลยดูครับดูคนสั่ง
เอา
น้ำยาที่นี่จ่ายที่อื่นยังไง เพื่อนบอกกินก่อนเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นะ ให้งบมาห้าร้อยเดินตลาดคิดได้ไงไม่พออยู่แล้ว
จะเอาไหมหรือจะไม่เอาเลยงบอ่ะ
เอาดิ กินก่อน
โอ้ย
ปกติแล้วร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงอะพี่ ห้าโมงเย็น ครับผม
ไม่ถาม
ไม่ควรตี
อ่า
เนี่ยตอนพอพูด
อ๋อห้าโมงเย็นปิดเที่ยงคืนแต่ตอนนี้มีเคอร์ฟิวพี่เปิด
หลังเนี่ยต้องพูดกันแล้วก็อินเสิร์ต
นะฮะ อ๋อตอนนี้เปิดบ่ายสองถึงสามทุ่ม โอเคครับ โอเคครับ ร้านเปิดสี่โมงครับมึงกินผักอะไรปะเนี่ย
เออเดี๋ยวกูตักของกูเอง
กูกินแค่นี้นะ
ไม่ต้องเสือกอยู่เฉย
จ้ะกูเสือก
ๆใช่
ไม่ถามถามเขาเลยกินผักอะไรแล้วฉลาดอ่ะมึงกินอะไรเยอะ
เหี้ย ไม่มีทางบอกให้
ไปไปไป
ใช่ไม่มีทางฉลาดกว่านี้เลยสัตว์
ใช่
ทำอะไร
เขามีไข่ให้ด้วยใบให้กี่บาทครับ ใบละสิบบาทไข่ใบละสิบบาท
ไข่ดิบเหรอ
ไข่ต้มดิ บ้าบอใครกินไข่ นี่เปิดวันแรกนะดูดิเยอะเลย
คนเยอะอยู่นะ
เออเยอะอยู่นะ นี่เปิดวันแรก
ร้านนี้เขาเด็ดอยู่แล้ว
เด็ดกว่าคือคนเดิน
เยอะ อะไรนะ
ไม่มีอะไร ตอนนี้ที่เสียอย่างเดียวคือร้อนครับ
บรรยากาศมันร้อนฝนมันเหมือนจะตกอ่ะ
อืม อืม อร่อย
อ๋อ
โอ้โห
เผ็ด
แต่ถ้าคนไม่กินเผ็ด
ก็กะทิใต้อ่ะ
อ่า ผมเป็นคนไม่กินเผ็ด อร่อยอร่อยเผ็ดแต่อร่อย เส้นเขาอร่อยนะ
ใช่นี่อะกูเลยบอกลองชิมแล้วจะรู้
โอ้ยมันเผ็ดขนาดแบบ เผ็ดขึ้นจมูกอะแสบหมดเลย
ถึงเครื่องไง นี่เว้ยเหมียว ทีเด็ดของร้านพริกทอด
ทีเด็ดของมันดู กินธรรมดาก็เผ็ดแล้วนะ
นี่พริกทอดร้านนี้ มันจะเป็นพิเศษเพราะว่าพริกมันกรอบพริกมันกรอบมากกรอบเลย
ไหนดูพริกหน่อยดิ
พริกมันจะกรอบเป็นพิเศษเลยนะ
อืม
กัดให้ดูป่ะนี่นี่เอาในนี่ในจานเนี่ย
อ่ะอาจารย์อึ๊บ อืม
มันกรอบเลย
โอ้โห
แต่กูหนักเผ็ดแล้วส่วนใหญ่
กินอร่อยแต่ลำบากตูดวะ
จะหมดแล้ว
จริงๆเขาใช้ได้เหรอ
ทำไมเหงื่อแตกอ่ะ
เผ็ดไง
เหงื่อแตกไม่พอตาแดงด้วยสัส
โอ้ร้อนเลย
โอ้โหปลาเกนแตกเว้ยเพื่อนกูเอาอีกแล้วเหรอ ทำหน้ามันอร่อยหน่อยสิ
มันอร่อย แต่มันเผ็ด
กูจะกินมั่งมึงถือสิ
เนาะ มึงทำให้กูเผ็ดมึงถือไปก่อนถ้างั้น อืม เกลี้ยง
เยี่ยม
โทษนะพี่ ผมอยากถามว่าปกติมีสั่งออนไลน์ไหม
มีครับ มี Grab ครับ
มี Grab
มี Grab มี Line Man มีเนี่ยครับ search ชื่อนี่เลย
มี Grab มี LINE MAN นะฮะ แล้วก็เชิญชื่อขนมจีนน้ำยา
สาวเส้นขนมจีนน้ำยา
สาวเส้นนะครับ โอเค
อันนี้จากเพจไหนครับเนี่ย
จากเอ่อสามช่องสามกำโผล่ใน YouTube ครับ
อ๋อ ค่าน้ำจิ้มเลยหรือแยกไปฮะ
น่ากินนะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้น้องมาถ่ายอีกรอบได้ไหมป้ายร้านมาป้ายร้านมา
อ๋อ
ข้างหลังก็เห็นแล้วพี่ เมื่อกี้เท่าไหร่ละอุ๊ย
อะไรเมื่อกี้จาน
เมื่อกี้ร้อยแปดสิบ
อ่า
น้องมากินในงบพันหนึ่งแน่เลย
ครับ
แต่มันให้ผมห้าร้อยอ่ะ
เราเพิ่มไปห้าร้อยแล้วไง
จริงปะเนี่ย กินอะไรได้บ้างอ่ะสิบกล่องไหม
<laughs>
ไปแจกลูกเพจ
สิบกล่อง
สิบกล่องพี่ให้สี่ร้อยเก้าสิบเหลือสิบบาทกินน้ำ
พอดีเลย อย่า
อ่า
น้ำตาตลาด เรามีกล่องละร้อยหนึ่งแล้วก็ล้านหนึ่งนะครับ
ไหนพี่
ของร้านก็มีนะครับ
กล่องละล้านนะครับ
ของร้านนี่คือเอาจากกล่องกล่องที่ร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แถมถุง พูดนะครับน้องพูดนะ
นี่ฮะคนเยอะมาก อยากลองกัน
ของจริงร้านเนี้ยพูดเลยพี่พูดเลยเอ่อ
นี ไม่เคยทำ
ร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยว
<laughs> นี่
น้องๆต้องสแกนใหม่ใช่ไหมครับ
เปิดวันแรกนะ
หนูจะสแกนจ่ายสดไหม
มีสั่งออนไลน์ไหมพี่ ปกติ
ไม่เอาหนูคนเยอะ
อ๋อ
ไม่เอาไม่ละลาย
โอเค
พี่มีตังค์แล้ว
โอเคครับ
นี่เอาอีกแล้ว
พูดจาดี พูดจาดีนะครับพูดจาดูดี นี่แหละครับ อ่า มุมมองด้านดีนะครับ
เฮ้ยทำตกว่ะแถม
โอ้โห ทาโก้เนื้อครับ
อ่า
ปกติมีออนไลน์ไหมครับ
ด้วยครับ
ออนออนไลน์
โรบินฮูดแล้วก็
อ๋อ มีเป็นโรบินฮูด
ใช่มีอะไรบ้างครับ โรบินฮูดแพนด้า
อ๋อ โรบินฮูด Food Panda สั่งออนไลน์แล้วก็ LINE MAN แต่ในแอปต้องเขียนว่าอินดี้ทาโก้ใช่ไหมครับ มาลองกันนะครับ
อะไรเนี่ยลอง
นี่
เขาเรียกอะไรนะ
เออ ทาโก้เนื้อเป็นสตู
เขาเรียกฮะ อาหารเม็กซิกันเหรอวะ ใช่ป่ะเห็นเม็กซิกันอะเม็กซิกัน street food อะ
เออ ใช่ใช่ใช่
โอ้พูดถึงหากินยากนะ
Mexican street food
หากินยากนะ
ใช่ เจ้าของร้านยังบอกเลยว่าที่ผมทำเพราะว่าผมหากินไม่ได้ครับ ผมเลยอยากจะทำกิน
ตะกะตะกามจริงๆมึง
อืม อือหือ
เป็นไงบ้าง คุ้มราคาไหม
คุ้ม
เอออร่อยอร่อย อาหารแบบ
สาเหตุที่คุ้มนะ หากินยาก
อืม
รสชาติอร่อย เขาได้ปรับให้ถูกปากคนไทยละ อันนี้ครับหมด challenge ของผมละจบ challenge แล้วผมไม่ไหวแล้วแล้วก็ตลาดก็จะปิดแล้วด้วยครับ เงินพันหนึ่ง ถ้ากินอย่างเดียวอะถ้ามากินอย่างเดียวเลยนะสามร้อยสิบห้าบาท
อืม
แต่นี่มาซื้อเสื้อผ้าด้วยไง ก็เลยแพงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมไปทำอะไร อยากให้ไปที่ไหนไปลองกินอะไรนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยวันนี้ผมช่องสามกำโผขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสามกำโผ